ครับ สวัสดีครับผมทีมงานฮักอีสานนะครับ วันนี้เดินทางจากทางอีสานตอนบนนะครับมาถึงอีสานตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเวลานี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง เกษตรสวนเอเดนนะครับในไซต์ต่างๆ วันนี้ซึ่งเราเองก็ไป เยี่ยมชมนะครับ ซึ่ง เราได้รับเกียรตินะครับจากท่าน โลด
ทนงแดง
ทนงแดงนะครับ นามปากกาของท่านนะครับที่จะเป็นผู้ที่จะมาพูดให้ฟังนะครับ ถึงว่าสิ่งที่ท่านทำมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เพื่อใช้เป็นหลักการเดียวกันนะครับ ในทั่ว ประเทศไทยนะครับ ว่าหลักการของเกษตรไซส์ SS เกษตรไซส์ S เกษตรไซส์ M เกษตรไซส์ L มันเป็นยังไงนะครับ นี่คืออาจารย์โลด ทนงแดงครับผม
ครับสวัสดีครับ ก็ยินดีที่ได้ มีโอกาสต้อนรับทีมคณะกรรมการภาคอีสานตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เราก็มาทานข้าวกันที่นี่แล้วก็มีปลาเผาแต่ว่าเนื่องจากเมื่อคืนนี้ มันมืดมันก็เลย ไม่สะดวกในการที่จะสัมภาษณ์หรือว่าถ่ายทำแต่ว่าเมื่อเช้านี้เราก็ไปทานข้าวเสร็จเราก็ไปดูไซส์ สวนเอเดนไซส์ SS แล้วก็ไซส์ S หลังจากนั้นเราก็มาที่นี่ถือว่าเป็น
ไซส์ M
ไซส์ M พื้นที่ของผมนี้7ไร่นะผมก็เริ่มต้น ที่จะปลูก เกษตรเอเดนตั้งแต่ปี 2010นะเราก็ไม่ได้ลงเต็มพื้นที่ก่อนหน้านั้นเราก็ทำแบบเกษตรเชิงเดี่ยว แล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นแบบผสมผสานแบบเป็นสวนเอเดนคือให้มันเรียกว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารและการฟื้นฟูระบบนิเวศเพื่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพตามที่พระคัมภีร์ปฐมกาลว่าทุกสิ่งในสวนนี้เจ้ากินได้คือให้มันมีทุกสิ่ง เราก็เริ่มทำมาหลักๆตอนนี้ที่ไซส์ M ของผมนี้ มันยังไม่มีพืชระยะสั้น ผมจะเน้นพืชยืนต้นไม้ยางนา ไม้สัก ไผ่ ตะเคียนทอง แล้วก็พยุง อันนี้ก็เรายังไม่ได้ลงเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ผมมีหลายแปลงที่จะต้องดูแลแล้วก็ส่วนที่เราไปดูมา2แปลงนั้นเป็นของพี่น้องเขาอยู่ประจำพื้นที่เขาสามารถที่จะปลูกพืชระยะสั้นได้แต่ของผมนี่ทิ้งไว้บางที 2-3 เดือนไม่ได้เข้ามาอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็น ที่เห็นนี่เป็นอุโมงค์ไผ่ซึ่งผมปลูกได้10 กว่าปีแล้วเนาะในอนาคตก็คงจะปรับภูมิทัศน์ให้มันดูดีกว่านี้
อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่อง เกษตรสวนเอเดนในแนวเขาเรียกว่าอะไร7ข้ออะไรนะเกี่ยวกับ
กับเรื่องของพระพร 7ประการ
7 ประการครับ พระพร7ประการใช่ครับ
ครับพระพร7ประการมันเริ่มต้นในมัทธิวบทที่ไม่ใช่มัทธิวพระธรรมยอห์น พระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่10ที่พระเยซูบอกว่าเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตที่
อย่างครบบริบูรณ์
ครบบริบูรณ์ทีนี้เราก็มาต้องตีความว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์หมายถึงชีวิตแบบไหน
อือฮึ
เราก็ได้ในทางศาสนาก็ว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์หมายถึงชีวิตที่ได้รับการตอบสนองความต้องการทั้ง3ด้านคือ1ด้านร่างกาย2จิตใจ
ร่างกาย จิตใจ
3
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณทีนี้ในด้านร่างกายคือทางกายภาพนี่ผมให้นิมิตนี้กับพี่น้องเราทุกคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกของคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์นี่หนึ่งคุณจะต้องมีพระพร อันที่หนึ่งก็คือ มีที่อยู่อาศัย
อืม
2จะต้องมีที่ทำกิน
อืม
3หนี้สินจะต้องเป็นศูนย์4 อาหารการกินบริบูรณ์5สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
อืม อืม
6อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี7อยู่ในสังคมที่ดีนี่พระพร 7ประการฉะนั้นเราก็เริ่มเคลื่อนว่าทุกคนจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เพราะพระเยซูมาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ที่นี่การที่เรามีนิมิต
อืม
ถ้าเราไม่มีพันธกิจ
อืม
นิมิตนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เราก็ต้องมีพันธกิจคือการพัฒนาคริสตจักรแบบครบองค์รวม
อืม อืม ครับ
ที่เราไปผ่านที่เราไปดูมาสองแปลงก็คือเราได้พัฒนา
อืมมาระดับหนึ่งแล้ว
มาระดับหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่สมบูรณ์
อืม ครับ
แต่ว่าเราต้องเดินต่อ
อืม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  ครับผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราเองนะครับได้ เน้นไปทางด้านกายภาพด้วยแล้วก็เน้นในฝ่ายวิญญาณด้วยเพราะเกษตรสวนเอเดนเนี่ยพูดถึงคนกลับไปอยู่กับพระเจ้านะครับดังนั้นเราจะทำให้ครบบริบูรณ์อยู่ในสวนนั้น ขอบคุณครับ
อันนี้ทีมก็ กำลัง จะออกจากบุรีรัมย์นะครับ
เดี๋ยวผมก็ไปนั่งหน้ากับอาจารย์ภูมิ
เดินทางจาก อีสานเหนือลงสู่อีสานใต้ ครับผม
รอ
อันนี้เราจะเรียกว่าเอเดนในบ้านก็ได้
อาจารย์นำเลย
ใช่ใช่ครับ
นะไซส์ SS นะครับไซส์
ใช่
SS เลยนะ
ไซ SS
นี่ครับ
ผักอีออม
นี่อาจารย์
อันนี้
โรจน์ทนงแดง
นี่คือน้ำเปล่าครับ
โรจน์ทนงแดง
น้ำเปล่า
อันนี้เราเลี้ยงแมงง่องแง่งนะฮะ
เราเลี้ยงหอยครับจะมี
ใช่
หอยมีปลาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีตอนนี้
อันนี้ <coughs> ยังตอนนี้ไม่มีเตรียมเป็นบ่อเลี้ยงหอยครับ
ไม่มี
โอ้อันนี้มันเกิดตลอดเลยตัวเนี่ยผักกระแยง
ก็เราเด็ดเนี่ยครับ
โอ้
ตัด
แม่นบ่
ครับก็ชาวบ้านเขาก็ไม่มีเขาก็มาซื้อ
ป่าตีโต ได้กินทุกตลอดเลยด้วยนี่
มันกินไม่หมดเราต้อง
กินไม่หมด ทีนี้มันต้องขยายแนวพันธุ์แล้วอย่างนี้
ขะแยงใช่ไหม
ผักขะแยงตัวเดียวกัน
ใช่ใช่ผัก
ผักขะแยง
ครับตัวเดียวกันอันนี้หอยครับ
ขยง อันนี้วิธีการเนาะนี่วิธีการอ่ะพี่น้องดูนะอันนี้ได้ความรู้นะอันนี้เป็นตอนนี้คือเดือนมีนาคมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
โดยปกติแล้วผักขยงนี่เนาะ
ขะแยงขะแยง
เนี่ย
ผักขยงเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีเฉพาะฤดูฝนเท่านั้น
ใช่ฤดูฝน
ฤดูพฤษภามิถุนา
ใช่
ใช่
พฤศจิกานี้มันก็ออกดอกแล้วมันออกดอกก็ตาย
อ่า อ่า
ที่เราจะไม่ให้มันตายก็คือเราก็ต้องเด็ด
อ่า อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนะ
เด็ด เด็ดแล้วก็ไปปลูกใหม่
อ๋อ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 เด็ดแล้วปลูกใหม่
อ่า ปลูกใหม่ครับไม่งั้นถ้ามันออกดอกถือว่า มันถึงขั้นการเจริญพันธุ์มันสุดยอดแล้วมันก็ต้องตาย
โอ้มันทำงานสำเร็จแล้วพูดง่ายๆนะ
สำเร็จแล้วเออ
ต้องเด็ดแล้วปลูกใหม่
ต้องเด็ดแล้วปลูกใหม่โอ้โหนี่คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับโอ้นะครับ
ต้องเด็ดแล้วปลูกใหม่ครับ เออ แล้วถังนี้ก็ต้องใส่ดินให้เยอะ ไม่ต้องไม่น้ำนี่ไม่ต้องลึก
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้เป็นน้ำนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้เป็นดินหมดเลย
เป็นดินเป็นดินนะครับ
ข้างล่างนั้นเป็นดิน
ประมาณ2ข้อมือเนาะ
ครับ
2ข้อมือ ใส่ดินให้เยอะๆโอ
ขะแยงนี่ขายได้เลยนะเนาะ
กิโลละ 60
เคโอเคครับ
ส่งนอกนะครับ
ส่งนอกอันนี้เป็นพันธุ์ต่างหากหรือว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านของเรา
พันธุ์ไอตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์ที่เขาเพาะไม่ใช่พันธุ์พื้นบ้าน
เป็นพันธุ์ อ๋อครับแล้วปลูกได้ตลอดปีเนาะ
อันนั้น กินได้ตลอดปี
อืมกินได้ตลอดปีโอเค
บ้านผมเขาไม่กินกันอ่ะ
อ่า
เชียงใหม่ไม่กินกัน
ประโยชน์เยอะนะ
ขะแยงหน้า
สารอาหารนี่มันเยอะ
อ่า ผักขะแยง
อันนี้ก็แค่
อันนี้ก็เป็นแค่
ปลูกไว้ในบ้านไม่มีใครกินครับ
ฉันแคคุณนะ
อันนี้คือปลูกเพื่อเอายอด
<laughs> มีแคมี ดูนะครับอันนี้ก็พริกนะพริกแค่ไม่กี่ต้นนะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นพริกที่
อ่า
สามารถกินได้ตลอดทั้งปี3 ปีแล้วมั้งนั่นน่ะ
ใช่ <laughs> ฝรั่ง
ใช่แล้วก็ฝรั่งนะ อันนี้พันธุ์อะไร จิมจูไหม
พันกิมจูครับ
จิมจูเนาะ จิมจูนะครับ
กิมจู
ดอกไม
แต่มีต้นกูด
้ ต้นมะกรูดนะครับมะกรูดมะกรูด
มะกรูดแล้วก็ต้นอันนี้ด้วยต้น
อันนี้มะกรูด ชายา
ชยา
ผักชยา
ผักชายาหรือว่าเราเรียกว่า
เม็กซิโกอเมริกัน คณะอเมริกัน
อันนี้
อันนี้ กินกับลาบอะไรนะ
มะตูม มะตูม
ลาบหมูครับ
ไม่ใช่ <laughs> ฮะ
มะตูมมาเลย
มะตูม
ก็ตุมาเลยเหรอก็เรียกอะไรนะก็เรียกที่กินกับลาบไปเนาะ
นี่แล้วตอนนี้ครับ
กินกับลาบเนี่ย
เนี่ย
หอมหอมมีมะละกอ
มะกอก
มีกล้วยนะครับมีกล้วยมีมะละกอ นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรเนี่ยก็ต้น
มะฮอกกานี
มอคค่า มอคกานี
มะฮอกกานี
อันนี้ตัวต้นใหญ่นะเนี่ยนะมัน
แต่ ปลูกได้ปีเดียวอันนี้ผักติ้วผักแต้วครับ
เอาผักติ้ว
ครับผม
ผักติ้ว ผักติ้วสม
ผักติ้วบ้านเรานี่แหละ
ผักติ้วเอาไปแกงใส่ปลานะ
ครับกับลาบกับลาบ
ครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่เท่าไหร่อาจารย์ตรงนี้
ฮะ
พื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่ประมาณ50 ตารางวา
ใช่ไม่ถึงงานเลยเนาะไม่ถึงงาน
ไม่ถึงงานครับพื้นที่ไม่ถึงงาน
อัน
ไซส์ SS
ใช้ไซส์ SS นะครับ
อันนี้ต้นยางนาปลูกยางนาด้วย
มีอย่างนั้น โอ้ถ้ายางนามันโตแล้วมันทำยังไงนะ
อันนี้มะฮอกกานีก็ปลูกปียังไม่ถึงปี
เออ แสดงว่าอีก10 ปีข้างหน้านี้ก็เป็นป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ปลูกไม่ถึงปีดู
มี ต้นมะพร้าว
ฮะมะฮอกกานี
มะฮอกกานีครับ
ไม้เนื้อแข็งสวยทำเฟอร์นิเจอร์ นี่มะม่วง
เหมือพักอีพุ่ม
มีผัก สไลด์ด้วย
มะรุมมะกรุ่มก็มีนะ
อันนี้ก็คือขี้เหล็กครับ ขี้เหล็กนะ
อาจารย์วิรักมาถ่ายมะม่วง
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ผักแพรวเนาะ มะกอกน้ำ นะครับ
ไม้เนื้อแข็งครับ
มีตะไคร้ มีมะเขือ โอ้หลายแนว นะครับ หลายแนวหลายอย่าง แทบทุกอย่าง
มะม่วงลูกแล้ว
มีมะรุมนะอันนี้ก็จะมีมะรุม
มะม่วง
มะม่วง
มะเขือ เงาะน้อยนา
ปลาที่โท
กล้วย
ที่พื้นที่ไม่ถึงงานนะพี่น้อง
50 ตารางวา
<laughs> มีทุกอย่างที่กินได้จริงๆนะครับ
เหลือมะรุม
<laughs> นี่ก็มะรุม นะครับ <laughs> เรียกว่าถ้าโควิดมาก็ไม่ต้องไปที่ไหนอยู่ที่นี่ก็คือ
อยู่ที่นี่ อยู่ได้
อยู่ได้สบายเลยนะ
มีผักปัง
<laughs> มีผักปังใช่ใช่ผักปัง
อาจารย์ภูมิ
บานาน่าเยีย
ต้นกล้วยของเพื่อนของลูกเป็นของเรา
ต้นมะเขียบ <laughs> น้อยหนา
กล้วย
บานาน่าเยียปีกล้วย
บานาน่าเยีย
เออ
ส้มโอ
โอ้มีส้มโออีก
มาส้มโอมะพร้าวข่า
ปาทีโท ส้มโอ
ไอ้ต้น
ครับ
มะพร้าวข่าผัก
นี้ต้นอะไรครับเนี่ยไอ้ที่มัน
ฮะ
กะเพรา
ฮะ
ไอ้ต้นข้างหน้า
มีกะเพรามี
ผักชยาครับ
ต้นมะนาวมีสะระแหน่
มันจะมีตัวผู้ตัวเมีย
มีสะระแหน่
เนี่ยต้นผักเสี้ยน
โอ้ครบครับพี่น้อง นี่ครับเป็น
ไอ้ไฟฝอยนี่
สวนเอเดนในบ้านนะครับสวนเอเดนในบ้านไซส์
ตัวผู้เหรอครับ ถ้ามันเป็น
SS นะครับคือ
อันนี้น่าจะเป็นตัว
small small เล็กๆเนาะ
ข่าตะไคร้ก็มีนะอาจารย์ดูยัง
ข่าตะไคร้มีแล้วดูแล้วอันนี้มีภูด้วย <laughs>
ที่นี่มีมะละกอแบบไร้ใบ
มีภูด้วย ครับ โอ้โห
จะมีไอ้นี่ยอ เนี่ยใบยอทำห่อหมก
ต้นยอด้วย
ขี้เหล็ก เห็นไหมขี้เหล็ก
ขี้เหล็กดูแล้วครับผม ครบจริงๆนะครับ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์
แล้วก็มีมะละกอไร้ใบด้วย
<laughs> แล้วก็อะไรไป
มี
เป็นพันธุ์ที่ไม่มีใบ
อ๋อเขาอยู่
มีออกลูกอย่างเดียว
อันนี้ต้องบอกเขาอยู่เพื่อลูก
ครับเขาอยู่เพื่อลูก
เขาอยู่เพื่อลูกนะ
มันวายแล้ว
ครับอยู่เพื่อลูกอย่างเดียวเลย นะครับมีชีวิตอยู่เพื่อลูก
เขาอยู่เพื่อลูก
อาหารเช้าก็
เขา
<laughs> นี่คือ
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว
ตรงนี้มันแดดนะ
จ้ะแต่จะเอาร่มกลางได้ไหมจ๊ะ
เห็นไหมครับอันนี้จากสวน
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ทั้งนั้นเลย
กินกันเลยก็ได้แบบ
พักยังเนี่ยครับนี่
เนาะ
บุฟเฟ่ต์เลย
ผักติ้ว
นี่นะคะ
พักติ้ว
เอาตรงนั้นแหละ
อันนี้ผักสะระแหน่
ก็ได้มาค่อยเรียง
ตรงนี้มันแดด
ข้าว
นะอัน
เรียง
นี้จากสวนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับจากสวนเลยนะครับ
อันนี้จากสวนเลยค่ะอันนี้ก็ผักจากสวนแต่หมูมาจากตลาด
หมูมาจากตลาดเนาะโอ้หมูเราปลูกไม่ได้
หมูเลี้ยงหมูเลี้ยงครับหมูเลี้ยง
<laughs> ถ้าหมูปลูกได้เนี่ย
คือเราไม่มีพื้นที่เพราะเรามันเป็นไซส์
นะครับทำไมเราต้องปลูกให้หลายๆอย่างเพราะว่า
ถูกใจอาจารย์คุณเลย
บนโต๊ะอาหารเราก็คือมัน
อันนี้นะ
เมนูนี้ผมรู้ใจอาจารย์เลย
ใช่ เมนูนี้เนี่ยคงยัง
ไอ้อันนี้ด้วยไม่ได้ใส่พริก
โต๊ะอาหารเราก็กินหลายอย่างนะครับนี้เรา
ใส่อยู่
ใส่หน่อยนึง
จำเป็นต้องปลูกหลายอย่างด้วยนะครับ
อาจารย์กินได้เลย
นี่ก็ ทีมฮักอีสานนะครับมา ถึงแล้ว ชื่อเดิมคือเบธเลเฮมฟาร์มนะครับ ไปแล้วนะครับ รถฮักอีสานนะครับโดย มูลนิธิหมื่นทวีฟ้าสดใสนะครับ ตอนนี้กำลัง ขุดนะครับขุด ร่องรอยขุดแล้ว หลังเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับผม เพิ่มเติมเข้ามานะครับเสริมเข้ามา พื้นที่ตรงนี้ก็7 ไร่นะครับ เรา ไซส์ก็คงจะเป็นไซส์ M นะครับไซส์ M 7 ไร่ ตอนนี้ก็ได้ งบประมาณส่วนหนึ่งจากรัฐบาลในการที่จะมาขุดสระ นะครับขุดสระ เพื่อที่จะเป็นระบบโคกหนองนา นี่คือคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ มีน้ำมีปลาธรรมชาติ นะ ปลาธรรมชาติ ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องให้อาหารนะครับ นี่แหละ ถนนก็ไม่ถึงกับเป็นถนนกุหลาบนะครับ มีหญ้าแฝก ริมถนน หญ้าแฝกหรือหญ้าอะไรเนาะนี่เนาะไม่ใช่หญ้าแฝกนะครับ เพื่อ จุดประสงค์ในการปลูกก็คือ ไม่ให้ดินมันทรุด นะครับกันทรุด ไม่ต้องก่อกำแพง แต่ปลูกหญ้าแทน อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นแฝกพันธุ์อะไร นะครับ
เดินไป
ครับอันนี้จะเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับอุโมงค์ไผ่ มีต้นไผ่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
50 กอครับ ในส่วนนี้
50 กอนะครับอันนี้ก็
เป็นไผ่เลี้ยงหวาน
ไผ่เลี้ยง
ไผ่หวาน 3 ฤดู
ไผ่หวาน3 ฤดูเนาะ
ครับผม
ถ้ามีน้ำมันออกตลอดปีไหม
ออกครับถ้าเรารดน้ำครับได้กิน
ถ้ารดน้ำก็คือ
ครับ
มีตลอดเนาะ
มีตลอดครับ
แล้วก็เห็นข้างๆนี้ก็คือมีคลองน้ำนะครับ
เป็นห้วย
เป็นห้วยนะครับห้วยราชา
ราชา ครับ
ห้วยธรรมชาตินะครับแสดงว่าถ้าเรามีไฟเราก็จะสามารถดึงน้ำขึ้นมารดสวนของเราได้ตลอดทั้งปี
ครับ ได้ ทั้งปีครับคือเราไม่ต้องใช้ไฟแต่เราถ้าใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์มาติดตั้งแล้วก็ใช้ระบบน้ำให้มันรดตรงนี้เลยก็จะเกิดความอุดมสมบูรณ์
เลี้ยงใช่ ใช่ ใช่ ครับ
แบบทวีคูณเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้คืออุโมงค์ไผ่นะครับ
อันนี้เป็น
อันนี้นี่คือ มูลสัตว์นะครับคือขี้วัวเนาะ ขี้วัวเราเองนี่แหละมันบอก
เอามาครับเอามาทำปุ๋ย
เอามาทำปุ๋ยนะครับเอามาทำปุ๋ยก็คือมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับมีเลี้ยงวัว
ผมไม่มีวัวแต่ว่าคนดูแลพื้นที่นี่ เขาเลี้ย
<laughs> เขาเลี้ยง
ง
คนที่
เขาคนเฝ้าสวนให้
โอเคนะครับนี่
เรามีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
อือฮึ
ในพื้นที่ตรงนี้
อยู่ได้ว่างั้นเถอะ
ได้อยู่ได้ คือ
นะ
เลี้ยงครอบครัวได้
เลี้ยงครอบครัวได้เลย
มีรายได้ตลอดครับ
นี่ก็เป็นข้อไก่นะครับ
ใช่
มีไก่มี
คอกไก่อยู่นู้นไอ้คอกเป็ดครับตัวนี้เป็ดครับคอกเป็ดนี่เป็ดร้องอยู่นี่
อันนี้คอกเป็ดเหรอ อ๋อมีเป็ดร้องอยู่
นั่นคอกหมู
คอกหมู
ครับน่าจะจับไปหมดแล้วนี่คอกวัวเอาปล่อยทุ่งแล้ว
อันนี้คอกวัวก็เป็นปุ๋ยเป็น
ครับ
นะครับเอาไปทำปุ๋ยหมักเป็นอะไรนะอันนี้ที่คนอยู่ป่ะ
ก็ทำไว้เวลาบางวันเขาอาจจะมานอนพัก
อ๋อเป็นเถียงนาเนาะเถียงนาน้อย
ครับเป็นเถียงนา
<laughs> เถียงนาน้อย อันนี้เป็นทุ่งนาเนาะ
เป็นทุ่งนาครับ
ที่มองเห็นนี้
ครับเป็นทุ่งนา
3 ไร่ใช่ไหมครับ
อันนี้ตรงนี้7 ไร่
7ไร่
ครับ
เฉพาะทำที่เป็นที่นา
อันนี้ไม่ใช่ของผมแต่เป็นของเพื่อนบ้านของผมจะไปนี้
อ๋อ
ครับเป็นล็อกนี้
เป็นล็อกนี้ไป
ของผมก็ 7ของเขาก็7เจ้านั้นก็7
อ๋อครับผมโอเค
ล็อกก็ 7ไอ้ลำห้วยมันก็จะคด
วางได้ก่อน วางได้ก่อน
ฮะ
วางที่ไหนก่อน
ฝากกดติดตามเอเดนพันธกิจได้ค่ะเด้อทั้งใต้นี่เด้อ